ราคาไทยมาแล้ว Xiaomi Mi 10T และ Xiaomi Mi 10T Pro ราคาเริ่มที่ 12,990 บาท ใช้ชิป Snapdragon 865 พร้อมจอสุดลื่น 144 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ ราคาไทยมาแล้ว Xiaomi Mi 10T และ Xiaomi Mi 10T Pro ราคาเริ่มที่ 12,990 บาท ใช้ชิป Snapdragon 865 พร้อมจอสุดลื่น 144 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Xiaomi ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T และ Xiaomi Mi 10T Pro อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเป็น 2 สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มกันทั้ง 2 รุ่นกันเลยทีเดียวครับ จะมีสเปคเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่น Xiaomi Mi 10T กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด 165.1 คูณ 76.4 คูณ 9.33 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 216 กรัม หน้าจอแสดงผล Dot Display ขนาด 6.67 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 เป็นแบบ Cinematic Screen ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล 395 พิกเซล per inch พร้อมค่า refresh rate ระดับสูงสุด 144 Hz รองรับมาตรฐาน HDR10 ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 Octa Core มีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cool Technology GPU เป็น Adreno 650 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 682 ขนาด1ส่วน 1.7 นิ้ว โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนส์ พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 1.89 รองรับการซูมภาพไกลสุด 10 เท่าแบบ digital zoom ครับ ส่วนกล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 3 ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 2 เซนติเมตรครับ ส่วนกล้องหน้าฝังบนหน้าจอ In Display Camera ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Samsung S5K3T2 ขนาด1ส่วน 3.4 นิ้ว โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนส์ พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 2x2 MIMO Dual Band มีบลูทูธ 5.1 และ NFC รองรับระบบ Dual GPS รองรับบริการ Google Play มีลำโพงเสียงคู่แบบ 1012 Super Linear รองรับพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Cosmic Black และ Lunar Silver ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของรุ่นท็อปกว่าอย่างรุ่น Xiaomi Mi 10T Pro กันเลยนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด 165.1 คูณ 76.4 คูณ 9.33 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 216 กรัม หน้าจอแสดงผล Dot Display ขนาด 6.67 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 เป็นแบบ Cinematic Screen ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล 395 พิกเซล per inch มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 144 Hz รองรับมาตรฐาน HDR10 และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ครับใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 Octa Core มีระบบระบายความร้อน Liquid Cool Technology GPU เป็น Adreno 650 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ครับ ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Ultra High ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung HMX ขนาด1ส่วน 1.33 นิ้ว โครงสร้าง 7 ชิ้นเลนส์ พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 1.69 รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS พร้อมการซูมภาพไกลสุด 30 เท่าแบบดิจิตอลซูมครับ กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล โครงสร้าง5ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล โครงสร้าง 3 ชิ้นเลนส์ พิกเซลขนาด 1.12 ไมครอน รูรับแสง f 2.4 สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 2 เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอแบบ In Display Camera ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung S5K3T2 ขนาด1ส่วน 3.4 นิ้ว โครงสร้าง5ชิ้นเลนส์ พร้อมเทคโนโลยี 4 in 1 Super Pixel ขนาด 1.6 ไมครอน รูรับแสง f 2.2 ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 2x2 MIMO Dual Band และ Bluetooth 5.1 และยังมี NFC ด้วยครับ รองรับแบบ Dual GPS รองรับบริการ Google Play มีลำโพงเสียงคู่แบบ 1012 Super Linear รองรับพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Cosmic Black Lunar Silver และ Aurora Blue ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ 33 วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่น มีความจุให้เลือกและราคาตามนี้ครับ Mi10t รุ่นแรม8 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 12,990 บาท Mi 10T Pro รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 13,990 บาท Mi 10T Pro รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 15,990 บาทครับ และมีกำหนดการวางจำหน่ายตามนี้ครับ Xiaomi Mi 10T Pro จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ส่วน Xiaomi Mi 10T จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปครับ สนใจแล้วเดี๋ยวเพิ่มเติม หรือจะสั่งจองล่วงหน้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ